إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى صدق الله العظيم ศรัทธาชนที่รัก และยึดมั่นต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลาย ในโองการอายะห์กุรอาน ที่ผมนั้นได้หยิบยกมาเมื่อสักครู่นี้ เป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นได้ทรงกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานของพระองค์ พระองค์นั้นได้ทรงตรัสเอาไว้ในสุเราะห์ตอฮา อายะห์ที่55ว่า มินฮาคอละกอนากุมวะฟีฮานุอีดุกุมวะมินฮานุคริกุมตารตันอุครอ ซึ่งมีใจความว่า จากดินนั้น เราได้สร้างพวกท่านทั้งหลายมา วะฟีฮานุอีดุกุม และในดินนั้น พวกท่านทั้งหลายนั้นจะต้องกลับคืนสู่มัน วะมินฮานุคริกุมตารตันอุครอ และจากดินนั้นอีก เราจะนำพวกท่านทั้งหลายนั้นออกมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งโองการอายะห์กุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นได้ทรงตรัสเอาไว้นั้น ซึ่งในขณะนี้ เราอยู่ในส่วนแรกของโองการแรกที่ว่ามินฮาคอละกอนากุม อัลลอฮฺได้สร้างเรามาจากดิน วะฟีฮานุอีดุกุมแน่นอนเราทุกคนนั้น จะต้องกลับไปหาพระองค์ นั่นก็คือหมายถึงเรานั้นจะต้องกลับไปสู่ในดิน วะมินฮานุคริกุมตารตันอุครอและพระองค์นั้นจะทรงนำเราออกมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ทรงกล่าวไว้ เป็นข้อคิด และเป็นข้อเตือน และให้เรานั้นได้เตรียมตัวกัน ก่อนที่เราจะไปสู่ฟีฮานุอีดุกุม ซึ่งในหะดีษนี้ ท่านบัรเราะห์บินอาซิบนั้นได้รายงานว่า กุนนาฟีจินาซะตินฟีบะกีอิลกอรกอต ฟาตานนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอดะวะกอดนะฮาวละฮู วะกอดนะฮาวละฮู กะอันนะอะลารุอูซินาอัตฏอยร เราได้ไปยังญะนาซะห์ของคนหนึ่ง ที่อยู่ยังบราเกีย อันกอรกอต ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็คืออยู่ที่นครมะดีนะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มาหาพวกเรา และท่านก็นั่งลง และพวกเรานั้นก็ได้นั่งห้อมล้อมท่านนบี ประหนึ่งดังว่านกนั้นได้บินอยู่บนศีรษะของเรา วะฮุวะยุลฮะดุละฮู สภาพการขณะนั้น ญะนาซะห์ชายคนนั้นกำลังถูกฝังอยู่ ฟะกอละ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินอาซาบิลกับริซะลาสะมะรอติน ท่านนบีนั้นได้กล่าวขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์จากการอาซาบลงโทษของกุโบร์นั้นกล่าวถึง3ครั้งด้วยกัน ซุมมะ ต่อมากอละท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่าอินนัลอับดัลมุมินะอิซากานะฟีอิกบาลิมินัลอาคิเราะติ วังกิฏออิมินัดดุนยา แท้จริงบ่าวผู้ที่ศรัทธา เมื่อเขานั้นได้พัดพรากจากคนรักของเขานั้นจากโลกดุนยา มุ่งสู่โลกของอาคิเราะห์ นะซะลัตอันมะลาอิกะฮ์ นะซะลัตอิลัยฮิลมะลาอิกะตุมะลาอิกะฮ์นั้นจะลงมาจากฟากฟ้ากะอันนะอะลาวูจูฮิมอัชชัมซะใบหน้าของพวกเขานั้นมีความสว่างไสวยิ่งกว่าดวงอาทิตย์อีก มะฮุมกะฟลุนมินอักฟานิลญันนะติวะฮานูตุนมินฮานูติลญันนะห์ และซึ่งที่มาพร้อมกับบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นจะมีผ้ากะฟันหนึ่ง ที่มาจากสวรรค์ และมีเครื่องหอมที่มาจากสวนสวรรค์ ฟะญะละซูมินฮูมัดดันบะซอรี พวกเขานั้นจะนั่งอยู่ที่ปลายเท้าของคนตายนั้นอยู่ห่างไกล สุดสายตาด้วยกันซุมมะยะญีอุมมะลิกุลเมาติฮัตตายะจลิสุอินดะรอซี และขณะที่อายันกำหนดของคนคนนั้นมาถึงมะลิกุลเมาต์ ก็จะมาหาเขา และจะมานั่งที่ศีรษะของเขา ฟะยะกูลู ยาอัยยะตุฮันนัฟสุตฏอยยิบะตุ มะลิกุลเมาต์นั้นจะกล่าวว่าโอ้ชีวิตที่ดี อุครุจีอิลามัฆฟิเราะตินมินัลลอฮิวะริฎวานิน เจ้าจงออกมาไปสู่การอภัยโทษและความพึงพอใจของพระองค์ ก็ละ ท่านนบีนั้นได้กล่าวว่าฟะตัครุยุตะซีรุกะมาตะซีรุลกอตละตุมินัสซิกอย มะลิกุลเมานั้นได้ดึงวิญญาณของชายผู้นี้ออกจากเรือนร่าง เปรียบเสมือนน้ำที่มันไหลผ่านเหยือกของน้ำที่ออกมา ฟะยะคูลุฮา และมะลิกุลเมานั้นก็จับดวงวิญญาณนี้ไว้ ฟะอิซาอะคดฮาลัมยะดะเอาฮาฟียะดิฮิตรฟะตะอัยนิน โดยที่จับเอาไว้ในมือนั้นไม่ได้ให้หลุดลอดสายตาของเขาไปสักครั้งหนึ่งเลย ฮัตตายะคูลูฮาฟะยะญะลูฮาฟีซาลิกัลกะฟะนิวะซาลิกัลฮานูติ และมะลิกุลเมานั้นก็ได้ส่งมอบวิญญาณนี้ให้กับบรรดามาลาอิกัตที่มารออยู่ที่ปลายเท้า และบรรดามาลาอิกัตที่มารออยู่ที่ปลายเท้านั้นก็ได้นำเอาผ้ากะฟันที่มาจากสวนสวรรค์นั้นได้ห่อเขา และเครื่องเทศนั้นได้ใส่เข้าไป วะยัครุจุมินฮากะอัตฏอยบินัฟฮะติมิสกินวูจิดัตอะลาวะจฮิลอัรฎิ ซึ่งได้มีกลิ่นหอมออกมา จากวิญญาณนั้น ซึ่งกลิ่นหอมนี้หอมยิ่งกว่าชะมดเชียงที่ถูกพบในหน้าผืนแผ่นดินนี้ซะอีก ก็ละ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวต่อไปว่าฟะยัสอาดูนบิฮา บรรดามาลาอิกัตนั้นได้นำดวงวิญญาณของชายผู้นี้นั้นได้ขึ้นไป ฟะลายะมุรูนบิฮายะนีอะลามะลอิมินัลมะลาอิกะฮ์ อิลลากาลูมาฮาซิฮิรรูฮุอัตฏอยยิบะตุ ได้นำพาดวงวิญญาณนี้ขึ้นไปยังบนสวนสวรรค์และได้ผ่านบรรดามาลาอิกัตไม่มีมาลาอิกัตท่านใดเลยจะไม่กล่าวว่ามาฮาซิฮิรรูฮุอัตฏอยยิบะตุ นี่คือวิญญาณของใครกันซึ่งที่มันมีความหอม ฟะยะกูลูนะ และมาลาอิกัตนั้นก็ได้บอกว่าฟุลานุบนุฟุลานินบิอัฮซะนิอัสมาอิฮิอัลลตีกานูยุซัมมูนะฮูบิฮา ฟิดดุนยา มาลาอิกะฮ์บอกว่าเป็นชายคนนั้นลูกของคนนั้นซึ่งนามชื่อของเขานั้นเป็นนามชื่อซึ่งที่ดีที่ถูกเรียกตอนขณะที่เขานั้นมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา ฮัตตายันตะฮาบิฮาอิลัสสมาอิ มาลาอิกะฮ์ได้นำพาดวงวิญญาณนี้ไปจนกระทั่งถึง ไปจนกระทั่งถึง ฟ้าชั้นแรก ฟยัสตัฟตูนะฮูฟยัสตัฟตะฮูนะละฮูฟยุฟตะฮุละฮู และบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นขอให้เปิดประตูให้กับเขา ต่อมาประตูนั้นก็เปิด ฟยุชัยอะฮูมินกุลลิสมาอินมุกรบูฮาอิลัสสมาอิลลตีตาลีฮา เมื่อดวงวิญญาณนี้ได้ผ่านไปได้มีบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นห้อมล้อมดวงวิญญาณนี้ ฮัตตายุนตะฮาบิฮาอิลัสสมาอิสซาบี ไปจนกระทั่งได้นำดวงวิญญาณนี้ไปถึงชั้นฟ้าชั้นที่7ฟะยะกูลุลลอฮุอัซซะวะญัล อัลลอฮฺอัซซะวะญัลนั้นได้กล่าวว่าอุกตุบูกิตาบะอับดีฟีอิลลียีนะ พวกเจ้าจงบันทึกสมุดบันทึกของบ่าวของฉันฟีอิลลียีนะให้อยู่ในชั้นฟ้าที่สูงที่สุด วะอีดูฮุอิลัลอัรฎิ ฟะอินนีมินฮาคอลักตะฮุมวะฟีฮาอุอีดุฮุมวะมินฮาอุคริจุฮุมตารตันอุครอ และพวกเจ้านั้นจงนำเขานั้นกลับไปยังพื้นแผ่นดิน เพื่อที่เพราะเหตุที่เรานั้นได้สร้างเขามาจากดิน และเรานั้นได้นำเขากลับสู่คืนพื้นแผ่นดิน และเรานั้นจะนำเขานั้นออกมาอีกครั้งหนึ่ง กอละ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่า ฟะตะอูลุรูฮุฮูฟีญัสดิฮิ วิญญาณของเขานั้นได้กลับคืนสู่ร่างของเขา ฟะยะตีฮิมะลากานิต่อมามาลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านนั้นก็ได้มาหาเขา ฟะยุจลิซานิฮิฟะยะกูลานิละฮู มาลาอิกะฮ์นั้นได้จับเขานั้นขึ้นมานั่งแล้วก็ถามเขาว่ามัรร็อบบุกะ ใครเป็นพระเจ้าของท่าน ฟะยะกูลุร็อบบียัลลอฮุ ชายผู้นี้ที่เป็นคนตายนั้นได้กล่าวว่าพระผู้อภิบาลอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าของฉัน ฟะยะกูลานิละฮูมาดีนุกะ มาลาอิกะฮ์ก็ถามอีกว่า ศาสนาอะไรที่เจ้านั้นเป็นผู้ที่นับถือ ฟะยะกูลุดีนิยัลอิสลามุ ชายผู้นี้ได้กล่าวว่าศาสนาของฉันก็คือศาสนาอิสลาม ฟะยะกูลานิละฮูมาฮาดัรรจุลลซีบุอิซะฟีกุม มาลาอิกะฮ์ก็ถามอีกว่า แล้วชายผู้นี้ล่ะเขาคือใครที่ถูกส่งมาอย่างเจ้า ฟะยะกูลุชายผู้นี้ได้กล่าวว่าวะรอซูลุลลอฮิ เขาคือรอซูลของอัลลอฮ์ ฟะยะกูลานิละฮูมาอิลมุกะ และมาลาอิกะฮ์ก็ได้ถามอีกว่า แล้วความรู้ที่เจ้าได้มานั้นมาจากไหน ดังนั้น เมื่อมลาอิกะฮ์ได้ถามว่าความรู้ของเจ้านั้นมาจากไหนฟะยะกูลุชายคนนี้ได้ตอบว่ากอรอตุกิตาบัลลอฮิฟะอามันตุบิวะซัดดักตุ ชายผู้นี้ได้ตอบว่าความรู้ของฉันที่ได้มานั้นเพราะฉันนั้นได้อ่านคัมภีร์ของพระองค์ และฉันนั้นศรัทธาเชื่อมั่น ต่อคัมภีร์ของพระองค์ ฟะยุนาดีมุดาดมินัสสมาอิ และก็ได้มีเสียงเรียกร้องมาจากฟ้าว่าอันซอดะกอับดี ว่าบ่าวของฉันนั้นพูดจริงแล้ว ฟะอับริชูฮุมินันญันนะห์ และพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงประดับประดาอาภรณ์ของเขานั้นที่ทำมาจากสวรรค์ วัฟตะฮุละฮูบาบันอิลันญันนะห์ และพวกท่านทั้งหลายนั้นจงเปิดประตูยังสวนสวรรค์ให้เขานั้นได้เห็นสถานที่พำนักของเขา ก็ละ ท่านนบีนั้นได้กล่าวอีกว่า ฟะยะตีฮิมิรรูฮิฮาวะตีบิฮา และลม และกลิ่นไอจากสวรรค์นั้นก็ได้พัดโชยมาหาเขา วะยุฟซะฮุละฮูฟีกอบริฮิมัดดะบะศอริฮิ และกุโบร์ของเขานั้นได้ขยายออกแผ่จนกระทั่งสุดสายตาด้วยกัน ก็ละ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นยังได้กล่าวอีกว่า วะยะตีฮิรอจุลุนฮะซะนุลวะจี และมีชายคนหนึ่งซึ่งที่ใบหน้าของเขานั้นสวยงามนั้นได้มาหาเขา ฮะซุนัสซิยาบีเครื่องอาภรณ์ของเขานั้นสวยงาม ตอยบุริฮิและก็มีกลิ่นหอม ฟะยะกูลุ ซึ่งชายคนนี้นั้นได้กล่าวว่าอับรชิดบิลลาซียะซุรุกะ ชายคนที่มีใบหน้าที่สวยงามและประดับอาภรณ์ที่สวยงามและมีกลิ่นหอมนั้นได้กล่าวให้กับมะยัดนี้ว่า ฉันจะเป็นผู้ที่แจ้งข่าวดี ที่ทำให้ท่านนั้นดีใจ ฮาซายามุกัลลซีกุนตะตูอะดู วันนี้เป็นวันซึ่งที่เจ้านั้นได้ถูกสัญญาเอาไว้แล้ว ฟะยะกูลุละฮู มันอันตะ คนตายนั้นได้ถามว่ามันอันตะท่านนั้นเป็นใคร ฟะวัจฮุกันวะจฮุลลซียะจีอุบิลค็อยริ ซึ่งใบหน้าของท่านนั้นซึ่ง เปรียบประเหมือนผู้ที่จะนำข่าวดีนั้นมาบอกให้กับเรา ฟะยะกูลุ ชายผู้นี้ได้กล่าวว่าอานะอามัลุกัสซอลิฮุ ฉันนั้นคืออามานที่ซอและห์ที่ท่านนั้นได้ทำปฏิบัติเอาไว้ ฟะยะกูลุยาร็อบบีอะกิมิสซาอะห์ ชายผู้ที่เป็นคนตายนั้นได้กล่าวว่ายาร็อบบีโอ้พระผู้เป็นบาลของฉัน อะกิมิสซาอะห์ ท่านนั้นจงทำให้วันกิยามะห์นั้นเกิดขึ้นโดยเถิด ต่อมา ฮัตตาอัรญิออิลาอะฮลิฮิ ฮัตตาอัรญิออิลาอะฮลีวะมาลีเพื่อที่ฉันนั้นจะได้กลับไปหาครอบครัวของฉัน และก็ทรัพย์สินของฉัน ก็ละ และท่านนบีนั้นได้กล่าวซึ่งตรงกันข้ามกับชายผู้นี้ว่าวะอินนันอับดันกาฟิรอ ว่าแท้จริงบ่าวผู้ที่ปฏิเสธการศรัทธานั้น อิซากานะฟีอินกิตออิมินัดดุนยาวะอิกบาลิมินัลอาคิเราะห์ เมื่อเขานั้นได้พลัดพรากจากครอบครัวหรือคนที่รักของเขาจากดุนยา และมุ่งหน้าสู่โลกอาคิเราะห์แล้ว นะซะละอิลัยฮิมินัสสมาอิมะละกุนซูรุลวุญูฮิ มะลิกัตที่มาจากฟากฟ้านั้นจะลงมาหาเขาซึ่งใบหน้าของเขาและมีความดำที่มืด มะอะฮุม มุซาวะฮุ ซึ่งที่มีกะฟันที่หยาบและมีกลิ่นเหม็น ฟะยัจลิซูนะมินฮุมัดดันบะซอรีพวกเขาจะนั่งอยู่ปลายเท้า สุดสายตาของคนตาย ซุมมะยะยีอุมะละกุลเมาตุ ซุมมะยะยีอุมะละกุลเมาติฮัตตายะจลิซะ อินดะรอซีเมื่อความตายหรือกำหนดเวลานั้นได้มาถึงมะลิกุลเมานั้นก็จะมานั่งที่ศีรษะของเขา ฟะยะกูลู มะลิกุลเมานั้นกล่าวว่า อายะตุฮันนัฟซุลคอบีซะตุ โอ้ชีวิตที่สกปรก อุครุจีอิลาซะคติมินัลลอฮิวะกอฎบิน เจ้าจงออกมาสู่ยังความโกรธกริ้วของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กอละ ท่านนบีนั้นได้เล่าให้ฟังอีกว่าฟะตะฟัรรกุฟีญะซะดิฮิมะยัดนี้คนตายนี้ไม่ยอมที่จะออกจากเรือนร่างของเขา ฟะยันตะซิอุฮากะมายุนตะซะอุส ซะฟูดุมินัสซูฟิอันมะบลูลี มะลิกัตนั้นได้ทำการกระชาก ดวงวิญญาณของเขานั้นประหนึ่งเปรียบเสมือนกับการที่เรานั้นได้เอามีดไปเสียบไว้บนหนังของสัตว์ซึ่งหนังของสัตว์นั้นมีน้ำแล้วเราดึงถอนออกมา ความที่มันเกิดความยากเย็น ฟะยะคูลูฮุ และมะลิกุลเมานั้นก็ได้เอาวิญญาณ ฟะอิซาอาคซฮาลัมยะดะเอาฮาฟียะดิฮิตรฟะตะไอนิน ดังนั้นเมื่อมะลิกุลเมานั้นได้เอาวิญญาณแล้วมะลิกุลเมานั้น จะไม่ยอมปล่อยให้วิญญาณที่อยู่ในมือนั้นหลุดลอยไปไหน ชั่วเพียงพริบตาเดียวก็ไม่ยอมให้หลุดลอย ฮัตตายะญะอาลูฮาฟีตินกันมาซูฮิ จนกระทั่งหลังจากนั้นมะลิกุลเมานั้นก็ได้มอบดวงวิญญาณนั้นให้กับมะลิกัตที่อยู่ทางด้านเท้าที่มารออยู่ ซึ่งมะลิกัตนั้นที่อยู่ทางด้านเท้าของผู้ตายนั้นได้นำเอากระฝันที่หยาบและมีกลิ่นเหม็นนั้นห่อเข้าไป วะยะครุจะมินฮากะอันตะนิรีฮินคอบีซะตินวุจิดัตอะลาวะจฮิลอัรฎิ ซึ่งกลิ่นนั้นได้ออกมาจากดวงวิญญาณที่มีกลิ่นเหม็นที่ไม่เคยพบในโลกดุนยานี้ก่อน ฟะยัสอาดูนะบิฮาและเขาได้นำดวงวิญญาณนี้ขึ้นไปสู่บนสวนสวรรค์ฟะลายะมุรูนบิฮาอะลามะลาอินมินัลมะลาอิกะติอิลลากาลูมาฮาซัรรูฮุอัลคอบีซุ ดวงวิญญาณนี้ได้ผ่านบรรดามาลาอิกัตต่างๆซึ่งบรรดามาลาอิกัตนั้นเมื่อผ่านในแต่ละคนนั้นจะมีผู้ที่กล่าวว่ามาฮาซัรรูฮุอัลคอบีซุ นี่คือดวงวิญญาณอะไรที่มันน่าเกลียดที่สุด ฟะยะกูลูนะฟุลานุบนุฟุลานินบิอักบะฮิอัสมาอิฮิอัลลตีกานูยุซัมมูนะฮูบิฮาฟิดดุนยา มาลาอิกัตนั้นได้บอกว่าเป็นชายซึ่งที่ถูกนามชื่อนั้นลูกของคนนั้นเป็นชื่อซึ่งที่น่าเกลียดที่ถูกเรียกชื่อของเขาในโลกดุนยานี้ ฮัตตายุนตะฮาบิฮาอิลัสสมาอิดุนยา ไปจนกระทั่ง ได้นำดวงวิญญาณนี้ไปถึงฟ้าชั้นที่หนึ่งของดุนยา ฟายุฟตัฟตะฮุละฮู และมาลาอิกัตนั้นก็ได้ขอให้เปิด ประตูให้กับเขาฟะลายุฟตะฮุละฮูประตูนั้นไม่ถูกเปิด ซุมมะกอเราะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้อ่านโองการอายะห์กุรอานนี้ว่า ลาตุฟัตตะฮุละฮุมอับวาบุสสมาวาอิวะลายัดคุลุลญันนะห์ บรรดาประตูสวรรค์นั้นจะไม่ถูกเปิดให้กับพวกเขา และพวกเขานั้นจะไม่ได้เข้าสวรรค์ ฮัตตายะริจันญะมะลุฟีซัมมินขิยาต จนกว่าว่าอูฐนั้น มันจะสามารถเข้าไปในรูเข็มได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อาราฟอายะห์ที่40ฟะยะกูลุลลอฮุอัซซะวะญัลอัลลอฮฺอัซซะวะญัลนั้นได้กล่าวว่าอุกตุบูกิตาบะฮูฟีซิจญีนิน พวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงทำการบันทึกสมุดบันทึกของเขานั้น ให้เป็นชาวนรกขุมนรกอยู่ในฟีซิจญีน ฟิลอัรฎิซุฟลาในพื้นแผ่นดินที่ต่ำที่สุด ฟะตุรอฮุรูฮุฮูตรหัน และดวงวิญญาณนี้เมื่อนำขึ้นไปสู่บนสวนสวรรค์แล้วเมื่อนำขึ้นไปสู่ยังฟากฟ้าแล้ว ดวงวิญญาณนี้ถูกโยนหรือถูกขว้างลงมา ซุมมะกอเราะอะ ต่อมาท่านนบีนั้นได้กล่าวว่า วะมัยยุชริกบิลลาฮิ บุคคลใด ที่ทำการชิริก การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วฟะกะอันนะมาคอรมินัสสมาอิ ประหนึ่งเขานั้นได้ร่วงตกลงมาจากสวรรค์จากฟากฟ้า ฟะตัคตอฟุฮูอัตฏอยรุ แล้วต่อมานกนั้นได้มาโฉบเฉี่ยวเอาเข้าไป เอาตะวีบิฮิอัรรีฮุฟีมะกานินซาฮีกิน หรือว่าลมนั้นได้พัดเอาเขานั้นไปยังสถานที่ที่ไกลโพ้น ในซูเราะห์อัลฮัจญ์อายะห์ที่31ฟะตะอูดุรูฮุฮูฟีญัสดิฮีและวิญญาณนี้ต่อมาวิญญาณนี้ก็เข้าเรือนร่าง วะยะตีฮิมะลากานีฟะยุจลิซานิฮิและมลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านนั้นก็ได้มาหาเขา ฟะยุจลิซานิฮิและได้จับเขานั่งฟะยะกูลานิละฮู และได้กล่าวถามว่ามัรร็อบบุกะ ใครเป็นพระเจ้าของเจ้า ฟะยะกูลูคนที่ตายนี้กล่าวว่าฮะฮะลาอัดรีฉันไม่รู้ ฟะยะกูลานิละฮูและมลาอิกะฮ์ มะลิกุลเมาต์ได้ถามอีกว่า มาฮาซารรจุลุลลซีบุอิซะฟีกุม แล้วชายคนนี้ล่ะที่ถูกแต่งตั้งมาเนี่ย ในตัวของท่านเนี่ยมาหายังพวกท่านเนี่ยคือใคร ฟะยะกูลู ชายคนที่ตายนี้กล่าวว่าฮะฮะลาอัดรีฉันไม่รู้ ฟะยุนาดีมุนาดมินัสสมาอิ และก็ได้มีเสียงเรียกจากฟากฟ้าว่าอันกะซะบะเขานั้นเป็นคนที่โกหกและเป็นคนที่ปฏิเสธ ฟะอับริชูฮุมินันนารพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงประดับประดาเขานั้นจากเครื่องอาภรณ์ที่ทำมาจากไฟนรก วะอัฟตะฮุละฮูบาบันอิลันนาร และพวกท่านทั้งหลายนั้นจงเปิดประตูนรก ให้เขานั้นได้เห็นที่พำนักของเขาฟะยะตีฮิมินฮัรริฮาวะซะมูมิฮาและเปลวไฟ และความร้อนแรงของนรกนั้นได้แผดเผาเขา วะยุฎอยยะกุอะลัยฮิกับรุฮูฮัตตาตัคลิฟะอัลลาอูฮู และหลุมกุโบร์ของเขานั้นก็ได้บีบเข้ามาจนกระทั่งซี่โครงของเขานั้นได้ประสาน วยะตีฮิรอจุลุนกอบีฮุลวะจีและมีชายซึ่งที่ใบหน้าที่น่าเกลียดกอบีฮุสซิยาบี มุนตินุรีฮิ ซึ่งที่เขานั้นใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่น่าเกลียดและมีกลิ่นเหม็นฟะยะกูลุอับชิดบิลลซียะซูอุกะ และชายผู้นี้ได้กล่าวว่าอับชิดฉันจะแจ้งข่าวร้าย ด้วยกับสิ่งซึ่งที่จะทำให้เจ้านั้นเสียใจ ฮาซายามุกัลลซีกุนตะตูอัต นี่คือเป็นวันที่เจ้านั้นได้ถูกสัญญาไว้ ฟะยะกูลุมันอันตะ คนตายนั้นได้ถามว่าท่านคือใครฟะวัจฮุกันวัจฮุลลซีฟะวัจฮุกันวัจฮุยะจีอุบิชชะริ ดังนั้นใบหน้าของท่านนั้น เปรียบเสมือนกับผู้ที่นั้นจะมาบอกข่าวร้าย ฟะยะกูลุ ชายคนนี้ได้บอกว่าอานะอามัลกันคอบีสุ ฉันนั้นเป็นอามานของท่านที่น่าเกลียด ฟะยะกูลุร็อบบี และคนตายนี้ได้บอกว่าร็อบบีโอ้พระบิดาของฉันลาตะกุมิสซาอะขอพระองค์นั้นอย่าได้ให้วันกิยามะฮ์นั้นได้เกิดขึ้น ดังนั้นหะดีษนี้ ซึ่งในงานโดยท่านบัรเราะห์บินอาซิบนั้นเป็นการบ่งบอกให้เราทั้งหลายนั้นได้เตรียมตัว สำหรับการที่เรานั้นจะมุ่งหน้าไปสู่ในอาลัมบารซัก และเป็นเหตุการณ์สภาพการซึ่งที่เกิดขึ้นที่ท่านนบีนั้นได้เล่าผ่านให้กับบรรดาซอฮาบะห์และให้เรานั้นได้รับรู้ว่าขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เรายังมีคนรัก มีภรรยามีลูก แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดถึงกำหนดการที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดให้เรานั้นต้องไปหาพระองค์แล้วจะมีเราอิหม่านของเราและอามานของเรานั้นที่จะติดตัวของเราไป หวังว่าเราทุกท่าน ในวันนี้ จะเป็นข้อคิดและเป็นสิ่งที่เตรียมให้กับเรานั้นจะได้นำไปสู่ในการใช้ชีวิตในโลกของอาลัมบารซะห์ขอให้เราทุกคนนั้นได้รับความเมตตาได้รับการอภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้เป็นส่วนหนึ่งจากชาวสวรรค์และเป็นผู้ที่พระองค์นั้นทรงพึงพอพระทัยบารอกัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมบิฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรอฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.